ค่ะ ป้า Yuphin พามาดู ไอ้กระต่ายออกลูกอีกแล้วค่ะ รอบนี้เป็นลูกของคอกแรก ได้เจ็ดตัวเลยค่ะ ก็ออกมาแบบไม่มีใครอยู่บ้านมีแต่ลุงเล็กอยู่บ้านคนเดียวเนาะวันนั้น วันที่หนึ่งพอดีค่ะมีเจ็ดตัวเลย เป็นซอกแรก แล้วก็เขาก็จับใส่ตะกร้า เขามีการกัดขนวันนั้นเขายิงพลุกันเนาะ ก็ลุงเขาก็บอกว่ามันตกใจขนกระจุยกระจายเลย ที่แท้เขาก็จะคลอดลูกค่ะ พอตอนเช้ามาก็เห็นคลอด ก็เลยจับใส่ตะกร้าค่ะ เป็นแม่ใหม่ ตัวนี้เป็นแม่ใหม่ค่ะ เป็นแม่ใหม่ เป็นคลอกแรกของที่ถ่ายไว้ เป็นคลอกแรกที่ว่าออกหกตัวแล้วเหลือสามตัวค่ะ ก็ไม่ต้องทำอะไรมันมากมาย คือจับใส่ตะกร้า แล้วถ้าเขาดึงขนก็เอาขนใส่ตะกร้าไว้ในตะกร้าค่ะ แล้วเขาก็จะจัดการเอง ไม่ต้องยุ่งอะไรเขา ไม่ต้องไปจับอะไรเขา เขาก็จะจัดการของเขาเองเรื่องนม มีนม มีนมมีน้ำนมให้ลูกกินเพียงพอไหม ก็ไม่ต้องไปกังวลค่ะ ไม่ต้องไปเล่นไปจับมันนะ เพราะว่าการที่เราไปจับเขาก็จะเครียดกระโดดเข้ากระโดดออกเนาะ เหยียบจะทำให้เป็นอุบัติเหตุได้ค่ะ ก็เป็นคอกที่สามแล้ว คอกที่สองขายหมดเลยสี่ตัวเนาะ คอกที่คอกแรก คอกสองขายหมด คอกที่สามยังนี่แหละเป็นคอกที่สามก็ยังเนาะ ยังอยู่ เหลือสามตัวเนาะ มีจ้าได้สามตัว เพราะว่าเหมือนจะลดลงเรื่อยๆ ไม่เหมือนได้ได้ที่แรกนี่ แต่ได้เยอะเหมือนตัวนี้ได้เจ็ดตัวเลย เพราะว่าเป็นครอกแรก สีสีก็ลาย สีกำลังเริ่มออกสีค่ะ กำลังเริ่มออกสี มองไม่ค่อยเห็นเนาะเอาป้าขยายให้ดู เออ นี่รอบนี้เขาขนแม่แม่เขาดึงขนเยอะค่ะ มองไม่ค่อยเห็น แล้วเราก็ไม่ค่อยได้สนใจเขาละ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ค่ะ ก็พวกเด็กๆก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ ปล่อยเขา แล้วก็อยู่ในตะกร้า เราเรามีประสบการณ์แล้วเราพอมันออกเราก็ เอาตะกร้าเข้าใส่หรือเอาไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้ ถ้าผิดสังเกตดึงเขาดึงผ้า ดึงผ้าเข้าไปดึง ขนออกนี่เราก็เอาตะกร้าไปไว้เลย เข้าไปไว้ในกรงเลย ค่ะ แล้วมันมีถ้าเรารู้วันผสมเขา วันที่เท่าไหร่เราก็จดไว้ แล้วอีกสามสิบวันเขาก็จะคลอดผสมวันที่ เอ่อ ผสมสิ้นเดือนก็ออกสิ้นเดือนค่ะ อย่างรอบ ก่อนโน้นจดไว้วันที่ยี่สิบสาม ก็ออกวันที่ยี่สิบสี่ ค่ะ จะประมาณนั้น ถ้าใครยัง ยังมือใหม่อยู่เนาะ ป้า Yuphin นี่มือที่สามละ ไม่ใช่ใหม่เท่าไหร่ อ่า มือที่สาม คอกที่สาม ลูก ลูกคอกแรก ออกลูกมา ได้เจ็ดตัวเลย ก็จะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันหลายตัว ตัวไม่ค่อยใหญ่ นี่วันที่เท่าไหร่นะวันเนี้ย ที่สามที่สี่หรือเปล่า ก็จะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ถ้าลูก สามตัวนี่ตัวใหญ่แล้วนะ สามวันนี่ ขนออกอุยอุยแล้ว อันนี้ก็เริ่มเห็นสีขนแล้วค่ะ สีขนเริ่มออกแล้ว ก็ดิ้นดุกแดกดุกแดกดุกแดก จะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้มีงาน มีงานสูบน้ำ แม่เขาก็ให้อาหารตามปกติค่ะ ให้ ให้อาหารเม็ดให้ หญ้า มันมีหญ้าสำหรับกระต่ายอยู่เนาะ อันนี้จะสั่งมา สั่งหญ้ากระต่ายมา แล้วอาหารเม็ดก็จะเป็นแบบ อาหารเม็ดก็จะเป็นแบบแบบนี้ค่ะ เป็น เป็นนี้แล้วแต่เราจะซื้อมานะ อาหารกระต่าย นี่ก็กินเยอะเหมือนกันนี่ไม่มีละหมดละหมดทั้ง สองกรงเลย ตัวใหญ่มากอ้วนด้วยค่ะ อ้วนเลย ถ้าเจ็ดตัวนี่ จะเอาไปไว้ไหนเนี่ย เพราะว่า ทำเป็นคอนโดแล้วค่ะ ทำเป็นคอนโดแล้ว เอา กรงซ้อนกันแล้วค่ะ กรงซ้อนกันแล้วแยก ไอ้ฟะ สามตัวนี่ไว้ด้วยกันค่ะ สามตัวนี่ที่ที่เพิ่งออกไป โตแล้ว โตไวมากเลยเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันสามตัว อันนี้จะเป็นพ่อ พ่อแม่รุ่นที่ซื้อมาเนาะ มันจะท้องอีกแล้วแหละ เพราะว่าจับไว้ด้วยกันเลย อยู่ด้วยกันเลย จะเลี้ยงไหวไหมเนาะ แล้วอีกเดือนหนึ่งก็ออกมาอีก โอ้ยตาย จะเอาไปไว้ไหนไม่รู้เนี่ย ก็แยกตัวนี้ แยกตัวผู้ตัวนี้ออก มันมีตัวผู้สองตัวเนาะ มีตัวผู้สองตัว ให้ ก็ให้ตัวผู้ตัวนี้ผสม รอบนี้ให้ตัวผู้ตัวนี้ผสม ตัวแม่เขา น่าจะติดอีกแล้ว ท้องก็ป่องๆ เพราะมันมีสี่ตัวสิ เนี่ย เนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ย นี่ตัวหนึ่ง นี่ก็เป็นตัวผู้ ตัวผู้สามที่ซื้อมานะ ตัวผู้สาม ตัวเมียหนึ่ง ตัวผู้สาม สับสนแล้วป้าสับสนเริ่มสับสนแล้ว แล้วไอ้ตัวนี้ เป็นคอกแรก แล้วลูกคอกแรกมัน ลูกคอกแรกน่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ กับตัวนั้น <laughs> โอ้ยสับสนเลย ค่ะ ก็ถ้ามือใหม่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้า ถ้ามันคลอดมันก็จะมีอาการดึงขนดึงผ้าเข้าไปค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปจับอะไรมัน ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็เอาตะกร้าเข้าไปเลยกัน กลัวลูกคลอดลูกออกมาแล้วมันห่างเนาะ มันมีสิทธิ์ที่จะกระดึบกระดึบออกมาข้างนอกได้ค่ะ เนี่ยเนี่ย ก็เอาตะกร้าไว้ก็หมดห่วงค่ะ หมดห่วง กลัวแมว กลางคืนก็เอาผ้าคลุมหมดเลยค่ะ เพราะอากาศมันหนาว ก็ไม่มีอะไรมากก็ Yuphin ก็พามาดูกระต่ายลูกกระต่ายออกลูก รอบนี้เจ็ดตัวค่ะ มีอะไรก็ถามมาได้นะคะ ถ้ามือใหม่เนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ